ครับสวัสดีครับผมมาพบกับผมมูลพออีกแล้วนะครับผมโอเคผมกะ renovate เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะบ่ได้มาเว้าถึงเรื่องนั้นนะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนะครับผมนี่ติดตั้ง PVC วอ นะครับผมนี่เลย PVC วอ ต้องบอกว่าสวยมากเลยนะครับผม โอเคครับแล้วก็เฮาก็มาเบิ่งกันเลยนะครับผมนี่ ผมกำลังติดตั้งพอดีเลยนะครับผมนี่นะครับผมมันก็จะเป็น PVC บางๆเลยนะครับผมนี่มาเบิ่งกันเลย บางแบบยิกบุมได้เลยนะครับ เรากลับมาเบิ่งราคากันเลยนะครับผมราคาของมันก็จะอยู่ที่200ต้นๆนะครับผม ตกประมาณตารางเมตรละ200นะครับผมขนาดความกว้างความยาวของแผ่นนะครับความกว้างนะครับผมนี่ความกว้างตัวนี้ครับก็จะอยู่ที่30เซนนะครับความยาวก็อยู่ที่3เมตรนะครับผมก็ตกประมาณ1ตารางเมตรพอดี ประมาณตารางเมตรละ250บาทนะครับผม นี่แหละครับผมเฮากลับไปเบิ่งการ ติดตั้งกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมการติดตั้งก็จะง่ายมากนะครับผมแนะนำให้เป็นติดตั้งภายในนะครับผม มันจะเป็นงานภายในจะทนกว่านะครับผมเพื่อเฮาเบื่อสีบ้านสีซีดหรือว่า พวกฝ้าเพดานจั่งซี้เราก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับผม แต่ว่าอย่าไปติดตั้งภายนอกนะครับผมภายนอกผมว่ามันจะ บ่ทนแน่นอนเลยนะครับผมโอเคเรากลับมาเบิ่งกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผนังสมาร์ทบอร์ดนะครับผม เป็นโครงเหล็กนะครับผมสมาร์ทบอร์ดประมาณความหนาแผ่นสมาร์ทบอร์ดก็ประมาณ8มิลนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมขั้นแรกนะครับผมนี่เลยกาว ตอปอนะครับกาวตะปูนะครับผม ของหยังก็ได้นะครับผมเราก็ทำการบีบใส่นะครับผมนี่ บีบใส่จั่งซี้เลยนะครับผม บีบ กระจายให้มันทั่วนะครับผมเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับผม บีบให้มันเป็นก้อนเป็นก้อนไปนะครับผมแบบนี้จะดี จะติดดีกว่านะครับผม โอเคหลังจากเราบีบเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะทำการนะครับ ปึ๊บนะครับขึ้นมานะครับผม แปะใส่เลยนะครับผม มันก็ยากแหน่นะครับผมผมก็ถือกล้องไว้นำแปะไปนำ มันก็จะ มีลิ้นนะครับผม นี่เห็นบ่เป็นลิ้นบางๆนะครับผมแบบจับซุบเข้ากันนะครับผม แปะตบเข้าไปนะครับผมนี่ เอามือตบแปะเข้าไปนะครับผมแล้วก็มี มือดึงเข้ามาจักหน่อยนะครับมันจะดึงให้มันเข้าร่องของมันเลยนะครับผมจะมีร่องของมันนี่เห็นบ่ขาวๆนี่นะครับผมดึงให้มันบิดตรงขาวๆนี่ก็เป็นการโอเคนะครับผม นี่ทางใต้ก็ดึงเข้านะครับผม แล้วก็ทำการตบแปะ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 จักหน่อยนะครับผม นี่เลยโอเคนะครับผม นี่เลยนะครับผมจะเสร็จนะครับผมผมแนะนำให้เป็นภายในนะครับผมติดตั้งตัวเนี้ย PVC ตัวเนี้ยเป็นภายในเท่านั้นนะครับผม มันก็จะมีหลากหลายสีนะครับให้เราเลือกนะครับผมสีโอหลากหลายมากนะครับผมให้เราไปเลือกเอาเองนะครับ อยู่ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งรอบๆนะครับผมเจ้าของบ้านหลังนี้เขาให้ติดภายนอกนำนะครับผมแต่ว่าภายนอกมันก็จะบ่ทนปานใดนะครับแต่เพิ่นก็อยากติดนะครับผม นี่นะครับผมก็งามอยู่นะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะได้แค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งอีกรอบนะครับ รอบไปเบิดเลยนะครับผม อ๋อแล้วก็เก็บขอบเก็บมุมนะครับ ตรงเนี้ยนี่เลยตรงนี้เลยนะครับผม มันก็จะมีตัวปิดขอบนะครับผม นี่นะครับผมเป็นตัวเก็บขอบนะครับผมพระเอกเก็บงานนะครับผมตัวนี้เลย จะเฮ็ดให้งานเราแบบเรียบร้อยนะครับผม ผมจะติดแบบเกยกันนะครับผมการเก็บมุมตัวนี้มันจะเรียบร้อยแล้วก็งามนะครับผม ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับผมนี่อยู่มือผมนี่เลย ก็จะความยาวก็จะ3 เมตรนะครับผมตัวนี้ แล้วก็มาซุบเข้าไว้นะครับผมมันก็จะเนียนนะครับผม เก็บตรงกันรอยต่อหรือว่าตรงไอ้รอยที่เราปาดนะครับผม ต้องบอกว่าติดตั้งง่ายมากเลยนะครับผมซื้อมาเฮ็ดเอาก็ได้นะครับผมนี่
เราเบื่อสีบ้านนะครับผมเราก็ซื้อทำการตัวนี้มาแปะใส่นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจทำคลิปนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ